ก็จริงๆก่อนอื่นต้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนนะครับที่วันนี้แสดงออกด้วยบรรยากาศอย่างอบอุ่นนะครับมาอย่าง แน่นหนาฝาคั่งนะครับมากันหลายคนแล้วก็แสดงออกผ่านยอดบริจาคนะครับที่ตอนนี้เนี่ยด้านหลังผมก็น่าจะทะลุสิบหกล้านบาทไปแล้วนะครับรวมถึงยอดสมัครสมาชิกที่ปัจจุบันน่าจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหกพัน คนนะครับก็ไปต่อครับก็ผมคิดว่าเป็นการแสดงออกว่าพรรคประชาชนเป็นของประชาชนเพื่อประชาชนจริงๆครับ
จากที่บอกว่าตั้งเป้าไว้ว่าจะได้หนึ่งแสนภายในภายในเดือนเนี้ย มีการตั้งเป้าใหม่ยังคะจากที่เห็น เห็นตอนเนี้ยค่ะเห็นบรรยากาศตอนเนี้ยมีการตั้งเป้าใหม่หรือยังคะ
ครับ ครับก็จริงๆไปต่อเรื่อยๆนะครับผมคิดว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ครบเป้า หนึ่งแสน คนเราก็คงไม่ได้ปิดรับสมัครก็ยังยังขยายฐานสมาชิกไปได้เรื่อยๆนะครับเพราะเป้าหมายสูงสุดของเราเนี่ยเราต้องการสร้างแนวร่วมให้มากที่สุดสู่เป้าหมายในการเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ที่เราอยากสร้างรัฐบาลแห่งการเปลี่ยนแปลงครับ
จากนี้ไปเราจะมีการเป็นเป็นแคมเปญที่แบบเหมือนอย่างนี้ไปเดินสายตามจังหวัดต่างๆหรือภูมิภาคต่างๆยังไงบ้างคะ
ครับมีแน่นอนครับอย่างตัวผมเองเนี่ยเดี๋ยวบ่ายสองวันนี้ก็ออกเดินทางไปที่จังหวัดราชบุรีนะครับรวมถึงทีมงานจังหวัดสาขาพรรคนะครับที่ปัจจุบันเราเอ่อได้มีการประชุมกรรมการบริหารไปเมื่อวานแล้วนะครับออกระเบียบต่างๆเพื่อให้ไปต่ออย่างไร้รอยต่อเพื่อที่จะสามารถเอ่อแต่งตั้งทีมงานพรรคประชาชนประจำจังหวัดสาขาพรรคต่างๆได้เพื่อให้ขับเคลื่อนงานต่างๆเนี่ยไปอย่างเอ่อได้ไม่สะดุดครับ
อย่างแผนการเลือกตั้งซ่อมที่พิษณุโลกนี่เราจะทำยังไงอะไรยังไงต่อไปแผนการ
เมื่อเช้าสดๆร้อนๆเลยครับก็เพิ่งมีการประชุมคณะกรรมการสรรหานะครับแล้วก็มีตัวผู้สมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วยังไงเดี๋ยวรอความชัดเจนรอประกาศอีกครั้งหนึ่งครับ
ก็คือผู้สมัครนี้คือเป็นผู้สมัครที่เราเตรียมไว้ล่วงหน้าเพื่อไปอยู่กับพรรคสาขาไว้แล้ว
แน่นอนครับก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่แสดงออกว่าเราเองมีความพร้อมนะครับวันนี้เนี่ยมาอยู่ในพรรคประชาชนนะครับทั้งการเวทีที่ต้องมีการเลือกตั้งซ่อมรวมถึงระบบการบริจาคระบบการสมัครสมาชิกก็ทุกอย่างเดินหน้าต่ออย่างไม่สะดุดครับ
ทางพรรคเองตอนนี้มีการเคาะตำแหน่งรองประธานชิงส่งชื่อชิงครับ
ต้องรอในที่ประชุมสสนะครับก็เรื่องนี้มีการหารือกันอยู่ว่าคาดว่านะครับยังไงก็ตามเราน่าจะมีการส่งแคนดิเดตนะครับเพื่อชิงเพื่อยืนยันว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งเนี่ยในฐานะที่เราเป็นพรรคที่มีจำนวนเก้าอี้มากที่สุดก็ควรที่จะมีสิทธิ์ในการ เข้าชิงตำแหน่งเก้าอี้ด้วยแล้วก็เป็นการดีกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนที่จะได้รับฟังแคนดิเดตที่จะได้แสดงวิสัยทัศน์ในสภาผู้แทนราษฎรครับ ครับ เรื่องนี้เดี๋ยวอาจจะต้องรอการหารือภายในวิปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าหลังจากที่จำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคประชาชนมีจำนวนลดลงแล้วเนี่ยจะส่งผลต่อจำนวนเก้าอี้ต่างๆในกรรมาธิการอย่างไรบ้างนะครับ เอ่อตำแหน่งวิปนะครับยังสามารถทำหน้าที่ไปได้อย่างคงเดิมนะครับอันนี้ก็ปรึกษาทางสำนักงานกฎหมายของสภาผู้แทนราษฎรแล้วว่าตำแหน่งวิปของพรรคฝ่ายค้านเนี่ยแต่งตั้งโดยประธานรัฐสภานะเพราะนั้นเนี่ยอันนี้ก็สามารถทำงานต่ออย่างไม่สะดุดครับ
อย่างจำนวนโควต้าของกมธเนี่ย เอ่อเราคิดว่าจะต้องมีจำนวนเท่าเดิมจากตอนที่ก้าวไกลไหมครับผมเพราะว่าตอนนี้จำนวนสสของเราก็ลดลงแล้วครับผม
ครับ ก็จะตอนนี้อย่างที่ผมได้นำเรียนนะครับเดี๋ยวรอคำนวณดูก่อนนะครับว่ามันต้องมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างยังไงเดี๋ยวขอรอความชัดเจนอีกนิดนึงครับ
แต่ว่ากรรมาธิการที่เรายืนยันว่าจะต้องเป็นของพรรคประชาชนเนี่ย เรามีในใจไหมคะว่าต้องเป็นกรรมาธิการไหน
ครับผมคิดว่าเดี๋ยวรอหารือในที่ประชุมสสก่อนนะครับก็คิดว่าเดี๋ยวพอคำนวณเรื่องของสัดส่วนอะไรออกมาชัดเจนถ้าจะต้องมีการปรับเปลี่ยนเนี่ยยังไงก็อาจจะต้องมีการหารือกันภายในพรรคว่าเก้าอี้ตรงไหนที่เราจะจัดลำดับความสำคัญอย่างไรบ้างครับ